สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีสุดล้ำและทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโลกยานยนต์แบบเจาะลึก เข้าใจง่ายและครบทุกมุมมอง ถ้าคุณเป็นคนรักรถยนต์ห้ามพลาดกดติดตามช่องเราไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ถือว่าเป็นตำนานของวงการ EV ระดับโลกรถที่หลายคนใฝ่ฝันอยากได้มาครอบครอง และในปี 2026 นี้มันกลับมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งและทันสมัยยิ่งขึ้น ใช่ครับเรากำลังพูดถึง Tesla Model 3 รุ่นใหม่ปี 2026 Tesla Model 3 2026 เป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีภายในและสมรรถนะการขับขี่หลายคนอาจสงสัยว่า Tesla Model 3 ใหม่มีอะไรที่ต่างจากรุ่นก่อนวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักแบบละเอียดทุกจุดกันครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Tesla Model 3 ปี 2026 ได้รับการปรับโฉมให้ดูเรียบหรูมากขึ้น ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบเลดที่ดูเพรียวบางและทันสมัยกว่าเดิม ไฟท้ายก็ถูกออกแบบใหม่ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมีความไดนามิกมากขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกปรับให้ลู่ลมยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศ ซึ่งช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วย ล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่มีขนาด 18-20 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยเพิ่มความสปอร์ตและมั่นใจในการขับขี่ สีตัวถังมีให้เลือกมากขึ้นรวมถึงสีแดงเมทัลลิกสุดโดดเด่นที่หลายคนหลงรัก เปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความเงียบหรูและล้ำเทสลายังคงเน้นความมินิมอลเช่นเดิมแต่เพิ่มรายละเอียดที่ทำให้รู้สึกสบายและพรีเมียมมากขึ้น วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในมีคุณภาพสูง ทั้งหนังสังเคราะห์ไม้แท้และวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หน้าจอกลางขนาด 15 นิ้วเป็นศูนย์กลางควบคุมทุกอย่างในรถ แสดงผลคมชัดตอบสนองไวรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air ที่เป็นจุดเด่นของ Tesla เสียงจากระบบเครื่องเสียง Tesla Premium Sound ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เสียงกระหึ่มชัดเจนทุกย่านความถี่ เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้นั่งสบายมากขึ้น รองรับสรีระได้ดีมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พร้อมฟีเจอร์ปรับระดับไฟฟ้าหลายทิศทาง พวงมาลัยทรงใหม่แบบไร้คันโยกเปลี่ยนเกียร์ด้วยปุ่มสัมผัสที่ใช้งานง่ายและทันสมัย จุดเด่นที่ทำให้ Tesla Model 3 แตกต่างจากรถไฟฟ้าทั่วไป คือระบบ Autopilot และ Full Self-Driving ที่ยังคงพัฒนาต่อเนื่องโดยรุ่นปี 2026 มีการอัปเกรดกล้องและเซ็นเซอร์ใหม่ ทำให้การขับขี่กึ่งอัตโนมัติมีความแม่นยำ ปลอดภัยและฉลาดยิ่งขึ้น ในส่วนของสมรรถนะ Tesla Model 3 รุ่นใหม่มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง RWD รุ่น Long Range แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และรุ่น Performance ที่แรงสุดรุ่น Long Range สามารถวิ่งได้ไกลถึง 660 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP ส่วนรุ่น Performance ก็สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 3.1 วินาทีเรียกได้ว่าแรงไม่แพ้รถสปอร์ตเลยครับ ระบบช่วงล่างได้รับการจูนใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคง เข้าโค้งได้ดีและซับแรงสะเทือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวงมาลัยมีน้ำหนักพอดี ปรับตามความเร็วรถทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและควบคุมง่ายยิ่งขึ้น อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจก็คือระบบความปลอดภัย Tesla Model 3 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัยแบบ Active เต็มรูปแบบ เช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยเลี่ยงการชนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และถุงลมนิรภัยรอบคัน ด้านการชาร์จ Tesla Model 3 รองรับการชาร์จเร็วผ่าน Supercharger V4 ที่สามารถชาร์จไฟจาก 10%ไปถึง 80%ได้ในเวลาไม่ถึง 25 นาที ซึ่งเหมาะมากกับไลฟ์สไตล์คนเมืองที่ต้องการความสะดวกและรวดเร็ว อีกสิ่งที่พัฒนาขึ้นชัดเจน คือระบบเสียงรบกวนต่ำเทสลาใช้วัสดุดูดซับเสียงคุณภาพสูงรอบคันทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นมาก แม้ขับบนความเร็วสูง ไม่ว่าจะฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ก็ชัดเจนไม่มีสะดุด ราคาของ Tesla Model 3 ปี 2026 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.7 ล้านบาทในตลาดไทยและขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ดีในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม และแน่นอนว่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี สมรรถนะและความคุ้มค่า Tesla Model 3 ก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด สรุปแล้ว Tesla Model 3 2026 คือรถยนต์ไฟฟ้าที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ คนทำงานในเมือง หรือแม้แต่คนที่ชอบขับรถไกลเพราะมีระยะทางวิ่งที่ไกลเทคโนโลยีล้ำฟังก์ชันครบ และดีไซน์ที่สวยทันสมัยจะใช้ในชีวิตประจำวัน หรือใช้เดินทางไกลก็สบายใจได้ทุกเส้นทาง ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ครบทุกด้าน Tesla Model 3 รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับ Tesla Model 3 ปี 2026 คอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้เรารู้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMotive ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ